สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ที่ดินโคราชนะครับ วันนี้แมนจะพาไปชมบ้านพร้อมที่ดินครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ ราคาคุ้มมากๆเลยครับ ราคาถูกจริงๆครับผมเพราะว่าเนื้อที่ในโฉนดนะครับ เกือบ 2 ไร่เลยทีเดียวครับ แล้วก็ราคาถูกมากๆอยู่ในแหล่งชุมชนครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ แมนจะพาเดินทางตั้งแต่ถนนลาดยางครับ ถนนลาดยางเส้นนี้จะเป็นถนนลาดยางในชุมชนนะครับ ถนนลาดยางเส้นนี้จะเชื่อมต่อไปหาถนนลาดยางหมายเลข 2068 ที่จะเข้าตัวอำเภอโนนไทยได้นะครับ และก็ยังจะไปเชื่อมต่อถนนหมายเลข 290 เป็นถนนวงแหวนรอบเมืองโคราชอีกด้วยครับ ตรงบริเวณนี้จะเป็นซอยทางเข้าบ้านนะครับ ผมลงจากถนนลาดยางเพียงแค่ 200 เมตรเท่านั้นครับ ทางเข้าจะเป็นถนนหินลูกรังนะครับ ผมรถเก๋งเข้าได้รถปิกอัพเข้าได้นะครับ ส่วนบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นหน้าบ้านแล้วนะครับ ผมประตูก็จะเป็นประตูบานเลื่อนนะครับ เป็นบานเหล็กครับ เดี๋ยวแมนจะพาทุกท่านค่อยๆ รับชมวิดีโอไปเรื่อยๆเลยนะครับ เพราะว่าบ้านหลังนี้ครับมีองค์ประกอบหลายอย่างมากครับผมส่วนมากนะครับบรรยากาศรอบนอกครับก็จะเป็นสวนนะครับ ผมเป็นสวนไว้สำหรับนั่งเล่นไว้สำหรับปลูกผักเลี้ยงปลานะครับ ก็คือธรรมชาติล้วนๆเลยครับ ถ้าท่านใดนะครับที่ชอบบ้านชอบอยู่แบบสงบ ชอบอยู่แบบเงียบๆนะครับ บ้านนี้เหมาะสำหรับท่านมากๆเลยครับ เดี๋ยวแมนจะค่อยๆ พาไปชมรอบๆบ้านแล้วก็จะค่อยๆ บอกรายละเอียดไปนะครับสำหรับบ้านหลังนี้ครับเป็นที่ดินโคราช number 397 ครับ ขายบ้านพร้อมที่ดินราคาดีคุ้มมากๆเลยครับ เพราะว่าบ้านหลังนี้อยู่บนเนื้อที่เกือบ 2 ไร่เลยทีเดียวครับ เนื้อที่เกือบ 2 ไร่นะครับก็คือ 1 ไร่ 345 ตารางวาครับผม เอกสารสิทธิ์จะเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ พร้อมโอนเลยครับผม เจ้าของที่ได้ร้องขายในราคา 1,590,000 บาทนะครับ ราคานี้นะครับถ้ามาซื้อสดสามารถต่อรองได้ครับผมสามารถมาซื้อสดหรือว่าจะให้แมนบริการยื่นกู้ให้ก็ได้นะครับสำหรับสถานที่ใกล้เคียงที่ดินแปลงนี้นะครับ ที่ดินแปลงนี้ก็จะใกล้เพื่อนบ้านครับผมแล้วก็จะใกล้ถนนลาดยางในชุมชน 200 เมตร ใกล้ร้านค้าร้านขายของ 500 เมตรครับ ใกล้แหล่งชุมชนหมู่บ้านแปลงนะครับ เพียงแค่ 500 เมตรเท่านั้น ใกล้ถนนหมายเลข 2068 ครับ ถนนเส้นนี้จะเชื่อมต่อระหว่างอำเภอโนนไทยไปหาอำเภอขามทะเลสอ หรือว่าจะไปอำเภอด่านขุนทดได้ครับ จะห่างจากบ้านหลังนี้เพียงแค่ 2 กิโลเมตรครับ และถนนในชุมชนเส้นนี้นะครับ ก็จะไปเชื่อมต่อถนนหมายเลข 290 เป็นถนนวงแหวนรอบเมืองที่ตัดใหม่ด้วยนะครับ เพียงแค่ 8 กิโลเมตรเท่านั้นครับ การเดินทางจะเข้าตัวอำเภอเมือง หรือว่าจะไปตัวอำเภอโนนไทยก็สะดวกสบายยิ่งนักครับ สำหรับบ้านหลังนี้ครับในเนื้อที่เกือบ 2 ไร่นะครับก็จะมีบ่อน้ำอยู่ 1 ลูกครับขนาดประมาณ 200 ตารางวานะครับบ่อน้ำตรงนี้เหมาะสำหรับกับเก็บน้ำไว้ทำการเกษตรทำสวนทำไร่นะครับหรือว่าปลูกผักพืชผลนะครับแต่สำหรับบ่อน้ำลูกนี้นะครับเหมือนว่าจะเก็บน้ำไม่อยู่นะครับผมอาจจะต้องมาปูผ้าใบเพื่อต้องการเก็บน้ำให้อยู่ด้วยนะครับหรือว่าอาจจะต้องลอกหรือว่าขุดให้ลึกกว่าเดิมนะครับเพื่อให้เก็บน้ำอยู่แมนก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าแมนไม่ค่อยถนัดเหมือนกันครับผมถ้าท่านใดมีความรู้นะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับเพื่อที่จะได้มีประโยชน์ให้คนซื้อได้ศึกษาต่อไปนะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้ก็จะหันหน้าไปทางทิศใต้นะครับทิศเหนือกว้าง 93 เมตรทิศใต้กว้าง 108 เมตรครับทิศนี้จะติดถนนยาวถึง 108 เมตรเลยนะครับ ทิศตะวันออกกว้าง 32 เมตรทิศตะวันตกกว้าง 33 เมตรครับระดับความสูงจากน้ำทะเลอยู่ที่ 182 เมตรครับ ถ้าท่านผู้ชมครับรับชมภาพบรรยากาศมุมสูงบริเวณตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแมนก็จะพาไปชมบรรยากาศด้านในของบ้านหลังนี้ครับ สำหรับบ้านหลังนี้ครับตัวบ้านก็จะเป็นบ้านปูนชั้นลอยนะครับทรงจั่วครับผมหลังคาก็จะเป็นหลังคาสีส้มนะครับเป็นหลังคากระเบื้องครับผมแล้วก็ตัวบ้านก็จะเป็นทาด้วยสีเทานะครับมีระเบียงนั่งเล่นอยู่หน้าบ้านนะครับแล้วก็จะเป็นโรงจอดรถครับที่ต่อออกจากด้านข้างนะครับ สำหรับตัวบ้านก็จะยกลอยจากพื้นปูนนะครับประมาณ 50-80 เซนติเมตรครับบันไดจะเป็นบันได 5 ขั้นนะครับที่ขึ้นตัวบ้านแล้วก็ลงหลังบ้านนะครับ สำหรับคานลงรถก็จะเป็นเหล็กนะครับแต่แมนไม่ทราบว่าเป็นเหล็กหน้า 4 หรือหน้า 5 นะครับหลังคาลงรถก็จะเป็นหลังคากระเบื้องครับผมแบบเดียวกันกับหลังคาบ้านเลยนะครับเดี๋ยวแมนจะพาไปชมในบ้านครับผมตามแมนไปชมในบ้านได้เลยนะครับ สำหรับบันไดก็จะเป็นบันได 5 ขั้นนะครับเดินขึ้นบ้านครับภายในตัวบ้านครับภายในตัวบ้านก็จะมี 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัวแล้วก็ 1 ห้องโถงครับผมด้านล่างก็จะเป็น 1 โรงจอดรถนะครับ บริเวณตรงนี้แมนจะยืนอยู่หน้าระเบียงครับประตูจะเป็นประตูไม้นะครับ มองเข้าไปครับจะเห็นห้องโถงก่อนนะครับห้องนอนจะอยู่ซ้ายมือห้องครัวจะอยู่ซ้ายมือแล้วก็ห้องน้ำจะอยู่ซ้ายมือครับ ประตูด้านหลังจะอยู่ขวามือนะครับผมบริเวณที่เป็นบันได 5 ขั้นลงจากหลังบ้านนะครับ สำหรับบ้านหลังนี้ครับผมน่าอยู่น่าอาศัยมากครับสำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการอยู่บ้านสวนบ้านไร่นะครับที่มีความเงียบสงบไม่แออัดไม่วุ่นวายนะครับท่านใดที่ชอบแบบนี้ครับอยู่เงียบๆได้อย่างสบายมากเลยครับปลูกผักทำสวนผลไม้เลี้ยงสัตว์เลี้ยงปลานะครับผม อยู่แบบมีความสุขอยู่แบบวัยเกษียณอายุนะครับผมหรือว่าจะไม่เกษียณอายุอยากมาอยู่แบบนี้ก็ได้ครับ และที่ดินแปลงนี้นะครับก็จะห่างจากตัวอำเภอโนนไทยครับ 12 กิโลเมตร ในตัวอำเภอโนนไทยครับก็จะมีโลตัส มี KFC มีธนาคาร มีร้านทอง ตู้ ATM นะครับหรือว่าจะเป็นธนาคารต่างๆ สถานที่ราชการต่างๆ โรงพยาบาลโนนไทย โรงเรียนโนนไทยครุอุปถัมภ์เพียงแค่ 12 กิโลเมตรเท่านั้นครับ การเดินทางก็จะเดินทางตามถนนลาดยางนะครับ จนถึงตัวอำเภอโนนไทยเลยครับ และที่ดินแปลงนี้ก็จะห่างจากตัวอำเภอเมืองโคราชเพียงแค่ 25 กิโลเมตรนะครับ ทางไปตัวอำเภอเมืองก็จะไปได้หลายทางนะครับ หรือจะวิ่งเข้าถนนตัดใหม่หมายเลข 290 ตรงนี้ก็ง่ายสะดวกสบายด้วยครับ และที่ดินแปลงนี้ก็จะห่างจากกรุงเทพมหานครเพียงแค่ 260 กิโลเมตรครับ ที่ตั้งที่ดินแปลงนี้จะอยู่บ้านแปลงตำบลสำโรงอำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมาครับ และบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นบันไดทางลงหลังบ้านนะครับ บันไดก็จะเป็นบันได 5 ขั้นนะครับ เดี๋ยวแมนจะลงไปให้ชมนะครับ และสำหรับคลิปนี้หรือว่าบ้านหลังนี้นะครับ ถ้าหากท่านใดที่ชื่นชอบและสนใจครับ ผมก็สามารถติดต่อสอบถามแมนมาได้โดยตรงเลยครับ ทางเบอร์โทรศัพท์หมายเลข 0989518352 ครับ เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ของแมนด้วยนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับ แมนฝากทุกท่านนะครับ ที่รับชมคลิปวิดีโอแมนอยู่ครับ แมนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แมนด้วยครับผมแมนขอคนละ1ไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แมนหาที่ดินสวยๆ ราคาถูกๆครับ ให้แมนมีกำลังใจได้ทำที่ดินโคราชต่อไปนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับ แมนก็คงขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังที่ดินโคราชของแมนนะครับ แมนขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับชาวโคราชเดี๋ยววันหลังจะนำเพลงโคราชมานำเสนอเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ